สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ป้าแป๋วมาอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดเนาะมาเจอต้นไม้ของเขาแปลก ป้าแป๋วก็เลยจะนำมาให้ทุกๆคนได้ดูกัน จะได้ ป้าแป๋วเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกเนี่ยต้นไม้แบบเนี้ย ป้าแป๋วก็อยู่มาหลายปีแล้วก็ไปตามชนบทไปตามท้องที่ต่างๆบ่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเพิ่งจะเคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย เขาจะอยู่ข้างทางอยู่ข้างคันนา เห็นอยู่ข้างคันนา ใบมีลักษณะถ้ามองเผินๆคล้ายๆใบ ป้าแป๋วจะว่าคล้ายๆใบพุทรามั้ง แต่ว่าลักษณะนี่ตรงช่อใบเขามีหนามด้วยหนามคมเลย หนามแหลมคมมาก นี่จ้ะ แล้วก็เป็นช่อหนามนี่ เป็นช่อหนาม เป็นช่อหนามเป็นช่ออยู่ตรงตามข้อเลย แต่ว่าลูกของเขาอะสวยมากเลยอะเนี่ย ป้าแป๋วมองแล้วมันป้าแป๋วมีความรู้สึกว่าเหมือนไข่มุกเลยอะ เหมือนเม็ดไข่มุกเล็กๆๆๆๆเต็มเลย เขาเป็นต้นไม้ทรงพุ่ม ต้นไม้ทรงพุ่มแล้วก็อยู่ข้างคันนา ป้าแป๋วขอแอบชิมหน่อย อืม หวานนิดๆฝาดหน่อยๆ แต่เมื่อกี้ถามคนในพื้นที่แล้ว เขาเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่า ต้น ขี้แฮกขี้แฮด ต้นขี้แฮด แกว่าพ่อแกบอกว่าเอาไปเค้ายาสมุนไพรได้เอาไปเป็นตำรับยาสมุนไพรได้ แล้วก็ คนในพื้นที่บางคนแกก็เอาไปตำเหมือนเหมือนเราตำส้มนะจ๊ะ ตำกิน ตำกินส้ม
เนื้อเนื้อจะละมุนมากเลย นุ่ม
อันนี้น่าจะเป็นลูกอ่อน ลูกอ่อนเป็นช่อสีเขียวๆก่อน อันนี้คือลูกที่สุกแล้วจะเป็นสีขาว นี่แล้วก็ลูกที่โตขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะ เป็นเขียวๆนิดๆแต่ยังไม่ใส แต่ถ้าแก่แล้วเนี่ยลูกสุกเนี่ยนะจะเป็น สีขาวใสเนื้อใสมากเลย แต่ว่าเวลาเก็บก็น่าจะต้องระวังหนามหน่อย เนื้อเขามีความใสเห็นไหมจ๊ะ บีบน้ำโอ้โหน้ำออกเนี่ยก็เมล็ดในของเขา เมล็ดในของเขา นี่สวย สวยงามมาก ป้าแป๋วไม่เคยเห็นเลยอ่ะ คุณลุงยืนกินใหญ่เลย หวานหวานมีความฉ่ำน้ำ
หวานหวานหวานใช่
มีความฉ่ำน้ำเวลาเรากินเคี้ยวเข้าไปเนี่ยกรุบกรุบแล้วก็ฉ่ำน้ำ หวานคออาจจะเฝื่อนเฝื่อนนิดนิดตอนตอนอมอยู่ในในลำในในปากเราแต่พอกลืนลงคอแล้วหวานมากมีความฉ่ำน้ำมากเลยแต่ว่า
มีเม็ด
หนามก็เยอะ
มีเม็ดเยอะอยู่
เดี๋ยวป้าแป๋วจะแพนให้ดูภาพไกลๆเนาะ ลักษณะเขาเป็นทรงพุ่ม เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะจ๊ะ
นี่ไง นี่ไง เห็นใช่ไหม
เนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะอยู่ตามคันนา เมื่อกี้เดินไปทางทางด้านนู้นก็เห็นอีกหลายพุ่มอยู่ เขามีมาตลอดเลย มีมาตลอดเวิงตรงนี้
ตอนนี้ในช่วงเดือนอะไรนะ
ตรงนี้เราอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
เดือนเมษาอืม
ช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนของเมษายน
อืม
ลูกอันนี้สุกพอดี ลูกขี้แฮด ขี้แฮดสุกพอดี พอดีเลยที่เรามาเจอกับเขา เราก็จะได้ชื่นชมความงดงามของเขาไปด้วยในตัว สวยมาก นี่จ้ะ สวยอะ่ะ เป็นต้นไม้แปลกเนาะ แต่สำหรับคนท้องถิ่น คนพื้นถิ่นที่นี่เขาก็ไม่แปลก เขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก เขาเห็นมาตลอด แต่ทางบ้านป้าแป๋วไม่มี ป้าแป๋วก็ตื่นเต้นใหญ่เลย ตื่นเต้น ชอบของเขาใหญ่เลย <laughs> นำมาฝากกันให้ทุกคนได้ดู ถ้าเผื่อไปเจอในวันข้างหน้า ถ้าเผื่อไปเจอจะได้รู้ว่า อ๋อ ต้นไม้ชนิดนี้ มันชื่อว่า ต้นไม้ขี้แฮด ต้นขี้แฮด หมากขี้แฮด กินได้ รับประทานได้ มีฤทธิ์เป็นยาสมุนไพรด้วย แล้วก็เอาไปกินเป็นผลไม้ได้ เอาไปตำ ตำเหมือนเราตำมะละกอ ตำเหมือนเราตำมะม่วงอย่างเงี้ยได้
ที่เราเหมือนมีมะแว้งเลย
มาแว้งเครือจ้ะลุง
เออเขือ
จ้า มาแว้งเครือเขามาเกิดอยู่พันกันนะไง นั่นไงพวง
สีแดงเออเหมือนมะแว้งเครือเลย
มีมาแว้งเครือมาพันอยู่ในพุ่มของไม้เอขี้แฮดด้วย
อืม เนี่ยเนาะ สมุนไพรเยอะแยะเลย เนี่ย อ่ะลูกดิบคนดิบคนดิบ
คุณลุงก็อยากให้ดูมาแว้งเครือ เมื่อกี้ป้าแป๋วเห็น ถามถามน้าคนนั้นที่แกอยู่ในพื้นที่แกบอกว่ามันเกิดเอง มาแว้งก็เหมือนกัน เกิดไปทั่ว
อืม มีแว้งเครือด้วย
คนทำนาก็ถอนทิ้งด้วยเพราะว่ามันรกนาเขา แกบอก ป้าแป๋วเห็นของดีๆของแปลกๆของสวยๆก็นำมาฝากกันเนาะ ป้าแป๋วจะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแป๋วมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ ทุกคนมีคอมเมนต์มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำใดๆนะ ก็ช่วยกันแนะนำช่วยกันคอมเมนต์มาให้ป้าแป๋วได้ชื่นใจกันเนาะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ป้าแป๋วก็ต้องกล่าวสวัสดีไปด้วยช่อขี้แฮดก่อน สวัสดีจ้ะทุกๆคนพบกันใหม่คลิปหน้านะ